บ่าวเพชรอยู่เบื้องหลังกำกับให้นางมนออกมาด่าใช่ไหมจ๊ะ โอ้ เรื่องจริงเด้อจ้านี่เด้อ
อันนี้ความตอแหลของน้องเคยของข่อย
นี่ อืม อืม
มันยาเทไทยอยู่ชุดยอด
อืมสุดยอด
ในงานเบอร์หนึ่งเลยนะ
เบอร์หนึ่งเลยนะสันนี่ได้ยินบ่ปะลุง
ผัวนี่นะ นี่ว่า
สมมติในกินวัดกินยาสมมติข่อยมีลูกลูกก็ต้องเรียนหนังสือต้องเลี้ยงลูกพี่น้องสาวโรดอยากไปเที่ยวพี่น้องเพื่อลูก
บ่าวเพชรอยู่เบื้องหลังกำกับให้นางมนออกมาด่าใช่ไหมจ๊ะ โอ้ เรื่องจริงเด้อจ้านี่เด้อ
อันนี้ความตอแหลของน้องเคยของข่อยมันยาเทไทยอยู่ชุดยอด
นี่ อืม อืม อืมสุดยอด
ในงานเบอร์หนึ่งเลยนะ
เบอร์หนึ่งเลยนะสันนี่ได้ยินบ่ปะลุง
ผัวนี่นะ นี่ว่า
บางคนก็ว่าทุกเมื่อในกินบ่ดีเนาะก็คือสมัยนี้บอกกุ้ง กินแต่แนวดีๆ กินแซลมอน กินหมึกกินหยังสมมติในกินวัดกินยาสมมติข่อยมีลูกลูกก็ต้องเรียนหนังสือต้องเลี้ยงลูกพี่น้องสาวโรดอยากไปเที่ยวพี่น้องเพื่อลูก
บ่าวเพชรอยู่เบื้องหลังกำกับให้นางมนออกมาด่าใช่ไหมจ๊ะ โอ้ เรื่องจริงเด้อจ้านี่เด้อ
อันนี้ความตอแหลของน้องเคยของข่อยมันยาเทไทยอยู่ชุดยอด
นี่ อืม อืม อืมสุดยอด
ในงานเบอร์หนึ่งเลยนะ
เบอร์หนึ่งเลยนะสันนี่ได้ยินบ่ปะลุง
ผัวนี่นะ นี่ว่า
ตั้งที่ผมมีลูกจะซื้อหยังก็ซื้อกินเนาะสมมตินี่ก็กินดีแน่บ่ดีแน่ผสมกัน
เสือไม่ทิ้งแถวเลยนะ
อ่า เสือไม่ทิ้งแค้วไม่ทิ้งฟัน
ถ้าจะแสดงละครเห็นอย่างนั้นน่ะโอ้โหแสดงให้มันอันดีแล้วให้อันตระกูลตัวเองให้มันดีแล้วไม่ใช่ที่ว่าเอาไปตระไปประจานตระกูลตัวเอง
อืม อืม
คะ
เอออันบอกว่าตอนนี้เนาะอัน
เศษเงินคนรวย คนรวย คนรวย
จังมาเกี่ยวกันกับอันอีวึงของข่อยบอกไปว่ามาขนาดหน้าสาวพยายามสิออกตัวเว่าบอกว่าบ่อยากยุ่งเด้อเลี้ยงของลิลลี่นี่บ่อยากยุ่งนำมันมีคนมาพิมพ์ว่าอันกลัวมันแฉเลยอีโคกว่าซั่นตื่นเช้ามานั่นสงสัยคนนั่นแหละเป็นคนไปย่อนะ
นังหนาแบบกูในสู้เบิ่งดีๆนะ
เออ
กูบริยานอีหนาได้ทั้งสิ้นมาแชร์กูนะ กูย่านเนี่ยมันบ่แสกูอยากดังอยู่ตลอด สู้หูปะกูอยากมีตัวตน กูหิว กูหิวแสง
แล้วก็คิดดีๆย้อนกลับไปเด้อ
นังหนาแบบกูนี่นังหนาแบบกูนี่ กูอยากมีตัวตน
แม่ เจ้านี่เจ้าอาจสี่ศูนย์ก็เข้าใจอยู่
สู้แซโรดแซโรดนังหนาแบบกู
สต สติเจ้าอาจสิรุดเจ้าถามคำนี้นำเด้อไผเป็นคนเรื่องก่อนเกมเนี่ย
อ
อันนี้ความตอแหลของน้องเคยของข่อย
นี่ อืม อืม
มันยาเทไทยอยู่ชุดยอด
อืมสุดยอด
ในงานเบอร์หนึ่งเลยนะ
เบอร์หนึ่งเลยนะสันนี่ได้ยินบ่ปะลุง
ผัวนี่นะ นี่ว่า
เจ้านี่เจ้าอาจสี่ศูนย์ก็เข้าใจอยู่
สู้แซโรดแซโรดนังหนาแบบกู
สต สติเจ้าอาจสิรุดเจ้าถามคำนี้นำเด้อไผเป็นคนเรื่องก่อนเกมเนี่ย